ส่วยที่บ่แม่นส่งของมีค่า กดติดตามกดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวทิแน่เด้อ คือได้ไปเป็นพี่น้องครับคือได้ไปเป็นเด้อมาพ้อขัวคำกับบ่าวทิอีกคือเก่าครับ สำหรับคำที่เป็นสะพานความคิดอ่านนำไปสู่อดีตอนาคตและก็ ขยายความปัจจุบันเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เสนอคำว่า ส่วยพี่น้องคำว่าส่วยเด้อ อ่าส่วยนี่หมายถึงว่า อ่าที่บ่แม่นส่งของมีค่าเป็นบรรณาการ ที่คนโบราณเนาะถ้ามีอาณาจักรใดมีบ้านใดเมืองใดนี่ เก่งกว่าหรือมี เขาเอิ้นว่าหยังล่ะมีอำนาจหลายกว่านะมี อ่า ม้ามีช้างมีปืนมีดาบเนาะก็สิไป อ่าตีเมืองอื่นแล้วก็ตีได้เพิ่นก็สิบอกว่า อ่าถ้าเจ้าบ่ ถ้าเจ้ามาขึ้นตรงต่อข้อยเจ้าก็ต้องส่งของมีค่า ให้นะอาจสิเป็นรายเดือนรายปีเนาะ อ่าเพื่อที่สิ ข้อยสิบ่ได้มาตีเจ้าอีกข้อยสิบ่ได้มารบกวนเจ้าอีกนะแล้วก็ข้อยถ้ามีคนคนอื่นมา เอิ้นว่าหยังล่ะมาทำลายมาทำลายเจ้านี่ข้อยก็สิปกป้องดูแลนะ อันนั้นอันนั้นเป็น เป็นประวัติศาสตร์เนาะพี่น้องเนาะคำว่าส่วยเนาะส่งส่วยจังซี้เนาะ ถ้าเราไปเว้าว่าเผ่าใดบ้านใดเมืองใดนี่ เป็นส่วยนี่มันก็สิเป็นทำนองว่า เป็นผู้อยู่ใต้ปกครองก็บ่เป็นคำบ่ดีพี่น้องบ่ควรสิเว้ากันเนาะครับเนาะ คำนี้ก็ควรสิ บ่บ่เว้ากันก็ดีเนาะ เอามื้อนี้บ่าวทิสิมาเว้าสู่ฟังว่าคำว่าส่วยนี่ น่าจะเป็นตัวธรรมตัวสอ นะตัววอเฟืองเนาะทั้งล่างวงกลมนะพี่น้องแล้วก็ ตัวย่อเฟืองตัวย่อเฟืองเนาะออกหูดังเนาะ อ่าก็เป็นหนังสือหนังหาพี่น้องก็ใส่เอกเมโทเอาเด้อนะคำว่าส่วยเนาะ เออ ถ้าส่วยที่บ่แม่นของมีค่าเป็นบรรณาการนี่ มันสิมีความหมายว่าจั่งใดพี่น้อง จำได้บ่ นะ จำได้บ่ว่าตื่นมื้อเช้ามาไปส่วยหน้าแหน่อืมจำได้บ่ว่า <laughs> จำได้บ่ว่า เออ ส่วยคิงแหน่เด้อยามหนาวนั่นส่วยคิงแหน่เอออย่าขี้คร้านหลายอืมอย่าเอาความหนาวเป็นเหตุนะ ไผไปเที่ยวไปหยังยามหนาวจั่งซี้เนาะบางคนเพิ่นก็สิ บ่ส่วยคิงเด้บ่ส่วยส่วยแต่หน้าว่าซั่นเถาะบ่ส่วยคิงส่วยคิงก็คืออาบน้ำเนาะพี่น้องเนาะอืม ดังนั้นคำว่าส่วยนี่ก็หมายถึงชำระล้างเนาะพี่น้องแม่นบ่ เออ ไผคิดเห็นแตกต่างก็เม้นมาเด้อมาแลกเปลี่ยนกันโสเลกันพี่น้องเออคำเก่าบ่เล่ามันลืมซั่นดอกว่า เออ ส่วยนี่ชำระล้างนะเอาน้ำส่วนใหญ่ก็สิเอาน้ำเนาะชำระล้างเอิ้นว่าส่วยคิงส่วยหน้าส่วยตาอ่า อ่า อาบน้ำส่วยๆนี่ก็คืออาบน้ำแบบ จั่งใดล่ะ มันมีความเย็นมีความสะอาดนำเนาะ ส่วยๆนี่ก็สิเป็น เป็นความหมายอีกความหมายหนึ่งว่าซั่นต่อไปอ่าแต่คำว่าส่วย ซื่อๆนี่ที่บ่แม่นส่งของมีค่าเป็นบรรณาการนี่คือการชำระล้างด้วยน้ำนี่เอาน้ำชำระล้างหน้าก็เรียกว่าส่วยหน้าเนาะเอาเอาน้ำชำระล้าง ร่างกายเอิ้นว่าส่วยคิงหรืออาบน้ำนั่นเองพี่น้อง เอามื้อนี้ก็มาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเด้อ อ่าเอาคำว่าส่วยมาฝากเนาะ เออ ส่วยที่บ่แม่นส่งของมีค่าเป็นบรรณาการก็คือชำระล้างร่างกายผู้ใดยังใช้อยู่ ใช้แน่พี่น้องเออ ยังใช้อยู่บ่หรือว่าหลงลืมแล้วคำนี้เนาะ เอาจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเด้อช่วยเป็นกำลังใจครับบ่าวทีก็สิหาคำมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับในรายการขัวคำในช่องบ่าวทีนี่แหละ อ่าขัวที่เป็นสะพานความคิดอ่านเนาะ อ่าคำเว้าที่เป็นสะพานความคิดอ่านเอิ้นว่าขัวคำละอ้าวบ่าวทีบัญญัติขึ้นมาหรือว่าคิดขึ้นมาที่จริงมีอยู่แล้วล่ะพี่น้องเออเอามาฝากมาต้อน เออย่านมันหลงมันลืมของเก่าเฮา ช่วยกันรักษาไว้เนาะ แม้ว่าสิบ่ได้เขียนตัวธรรมแต่ว่าเขียนตัวไทย แต่ว่ามันสิออกเสียงบ่คือกันดอกพี่น้องใส่ไม้เอกไม้โทจั่งใดมันบ่ได้เพราะว่าเสียงวรรณยุกต์ นะของลาวนะบ่ว่าสิอยู่ฝั่งใดในไทยในสปป.ลาวทั่วโลกอะพี่น้องชาติพันธุ์ไทลาวเฮานี่เนาะ มันก็มีความหมาย อ่า <laughs> บ่แม่นมันก็มีเสียงวรรณยุกต์หลากหลายพี่น้องตามเผ่าตามหมู่บ้านตำบล แล้วแต่เสียงสูงเสียงต่ำเนาะครับ อ่าคือภาษาอังกฤษนั่นแหละแล้วแต่สิจะ stress เพิ่นว่าสิเน้นคำใดเนาะ เอาอย่าลืมส่วยคิงแหน่เด้อแม่นหนาวปานใดก็ได้ เออบ้านเฮาเป็นเมืองร้อนพี่น้องเออ ก็ส่วยคิงนะแต่เช้ายามเช้ายามแลงเนาะเออ ส่วยหน้าส่วยตาก็สิได้สดชื่นซั้นดอกว่าชีวิตก็สิได้สดใส ผู้อยู่ใกล้ก็สิบ่เหม็น <laughs> เอาพี่น้องพ้อกันใหม่คิดได้ไปเป็นเด้อพ้อกันใหม่คิดได้ไปเป็น